เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้มาอยู่กับผม ManueL นะครับซึ่งคลิปนี้มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับวันนี้มาอยู่กับยานเม็ดส้มชื่อว่า Snow นะครับก็สำหรับตัวของหยานนะครับ patch นี้อาจจะยังไม่ค่อยพบเจอบ่อยนะทุกคนเพราะว่าเป็น patch เกมไวนะครับซึ่งหยานเนี่ยก็เป็นตัว late game เนาะแต่ว่าน้องเขาเนี่ยก็จะมาแชร์เทคนิคการเล่นหยานใน patch ปัจจุบันนะครับว่ามีเทคนิคการเล่นยังไงนะครับฟาร์มยังไงให้เกิดไวๆนะทุกคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับเล่นหยานไปทั้งหมด 1,654 เกมอัตราชนะ 59.3% นะครับมาดูทางด้านเซต rune item พลังแฝงของหยานเม็ดส้มกันนะครับเริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับสีแดงใช้เป็น Onslaught 9 เม็ด Rage 1 เม็ดนะครับสีม่วงใช้เป็นโทน 4 เม็ด Assassinate 6 เม็ดนะครับส่วนสีเขียวใช้เป็น Dragon Claw 10 เม็ดนะครับพลังแฝงนะครับน้องเขาจะใช้เป็น Devil Awakening นะครับมาดูทางด้านไอเทมของหยานเม็ดส้มในตำแหน่งป่านะครับชิ้นแรกก็จะขึ้นเป็นขวานฟาร์มขั้นที่ 2 ก่อนเลยนะครับแล้วก็จะข้ามออกมาเป็นรองเท้าลด cooldown เนาะเจาะเกาะชิ้นย่อยนะครับข้ามออกมาเป็นโอนิอาร์มนะครับมูรามาสะปิดท้ายด้วยเลเวลทานนะครับหรือว่าขวานฟาร์มขั้นที่ 3 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของหยานเม็ดส้มในตำแหน่งป่านะครับเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าตัวกันเลยนะครับ
Maru Shop ร้านบริการเติมเกม RoV ที่ปลอดภัยและคุ้มค่า มีหลายราคาถูกกว่าเติมเอง 5%ใช้แค่เพียง Open ID สะดวกรวดเร็วทันใจ ร้านเปิดมานานกว่า 6 ปี จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไม่มี refund เพจจริงผู้ติดตามมากกว่า 190,000 คนเท่านั้น สนใจเติมคูปองกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เอาละครับ และตอนนี้อยู่กับหยาเม็ดส้มแล้วนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมชื่อซีนะครับอายุ17ครับ
น้องซีอายุ 17 นะครับผมก็ เป็นหยานเม็ดส้มของซีซั่นที่ 33 เนาะเกมนี้ประมาณกี่ดาวครับ
ประมาณ65ดาวครับ
65 ดาว กดเป็นตำแหน่งป่า
ใช่ครับ
มากี่คนครับในเกมนี้
มาโซโล่ครับผมโซโล่ใน นี้เลยครับ
โซโล่เลยเนาะ
ครับ
โอเคคำถามแรกทำไมน้องซีถึงชอบเล่นหยานครับ
ก็อย่างเป็นตัวละครที่มันมีอิสระค่อนข้างสูงครับสามารถที่จะใส่ซีซีได้แล้วก็ ยืนให้เพื่อนได้ครับผมมีความคล่องตัวสูงครับ
เราก็เลยชอบเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเกมนี้เล่นเป็นสายขวานเหรอครับ
อ่าใช่ครับผมที่จริง top serv ส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นสายโซลิเวอร์นะเพราะว่าต้นเกมโซลิเวอร์มันจะไหลต้นเกมง่ายกว่าครับถ้าทีมเราค่อนข้าง perfect นะแต่ผมรู้สึกว่าผมถนัดขวานมากกว่ามันก็เลยจะค่อนข้างแบบไปเอียงเอียง late game นิดนึงนะ
อ๋ออันนี้คือน้องเล่นขวานสายขวานตลอดเลยใช่ไหมครับเล่นป่า
ถ้าเจอเป็นพวกตัวละครที่ไม่เป็นแบบเป็นป่า late game หรือว่าเจอพวกยอนฝั่งตรงข้ามหรือว่าเป็นตัวละคร late game ครับผมจะเลือกเป็นโซลิเวอร์มาเล่นครับเพราะว่ามันเล่นต้นเกมง่ายครับ
อ๋อ โอเคครับแล้วเกมไหนเนี่ยควรที่จะหยิบหยานมาเล่นล่ะครับ
อืมถ้าเรามอง draft เราต้องมอง draft ฝั่งเรากับฝั่งตรงข้ามครับว่าฝั่งเราเนี่ยมีตัวละคร late game ไหมถ้า ฝั่งเขามีตัวละครต้นเกมเยอะเราก็ อาจจะไม่ค่อยแบบว่าหยิบยานเท่าไหร่ครับหยิบตัวอื่นดีกว่าแต่ถ้าแบบฝั่งเขามีตัวละครที่ ต้นเกมไม่ค่อยโหดมากแล้วฝั่งเราก็แบบต้นเกมก็ประคองได้เราก็หยิบยานมาเล่นได้ครับ
อืก็ ดูฮีโร่อีกฝั่งด้วยเนาะถ้าอีกฝั่ง ตัวต้นเยอะอย่างเงี้ยหยานก็จะเล่นยากใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่ตอนนี้เหมือนจะเจอเป็นแค่ฟินิกซ์นะผมรู้สึกว่าฟินิกซ์มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแก้อย่างทางนั้นเพราะว่าอย่างมี
เกิดยาก
skill สองกับ ultimate skill ที่สามารถกัน damage ได้ อยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่แล้ว
โอเคครับแล้ว เล่นหยานมาเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างครับ
เริ่มจากข้อเสียก่อนเลยนะครับก็คืออย่างตัวละครเออรู้เลยเนาะก็คืออย่างตัวละครมันต้อง late game level 12นะมันค่อนข้างที่จะต้อง
ครับผม
พึ่งของพอสมควรครับผมก็เลย
ครับ
ส่วนข้อดีเนี่ยก็ผมคิดว่าเป็นตัวละครที่สามารถที่จะ เด้งเลือดได้แล้วก็สามารถ trade หนึ่งหนึ่งได้หมดนะครับ late game คือสามารถเล่นคนเดียวได้ครับผมไม่ต้องแบบไม่ต้องพึ่งทีมขนาดนั้น late game สามารถเล่นได้ครับ
โอเคครับก็ late game จะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะพลังเลยเนาะ
ใช่ครับ
ว่ายืนได้นานด้วยเนาะ
ครับ
โอเคแล้ว คิดว่าสไตล์การเล่นของเราเป็นสไตล์แบบไหนครับน้องซี
เป็นสไตล์ที่จะ ค่อนข้างที่จะ ไว้ใจเพื่อนพอสมควรครับแล้วก็ไม่ค่อยชอบเล่นคนเดียวเท่าไหร่ก็คือจะ เล่นตามจังหวะของเพื่อนครับผม แต่ถ้าเป็น late game นี่คือผมก็จะ เล่นตามจังหวะตัวเองครับก็คือถ้าจังหวะไหนเล่นได้ก็จะเล่นครับ
เออต้นเกมก็ต้องตามเพื่อนเนาะ อาจจะเล่น
ครับก็ต้องหาเงินครับผมใช่
เล่นเล่นพร้อมทีมนะครับ เพราะว่าต้นเกมอะ
ใช่ครับ
damage คือแทบไม่แรงเลยเนาะ
ใช่ครับก็คือไม่แรงเลย
โอเคครับมาถึง passive skill ครับอธิบายให้คนดูเข้าใจง่ายหน่อยครับ
ง่ายๆเลยนะครับผมยานเนี่ยมันจะมี สอง stack นะครับอยู่ด้านล่างหลอดเลือดนะทุกคนก็ ให้พวกเราเนี่ย ใช้ skill ไหนก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งหรือ skill สองนะถ้าเราใช้ skill หนึ่งหรือ skill สองเนี่ยครั้งที่สองมันจะเป็นการ เปลี่ยน stack เป็นสีฟ้าและก็สีเหลืองนะสีฟ้าเนี่ยจะทำการให้เรานั้น ยก knock up ศัตรูได้นะครับผมแล้วก็สีเหลืองเนี่ยจะถ้าเราตีศัตรูเนี่ยมันจะทำให้เรานั้นได้ skill สองฟรีครับแต่ skill สองนั้นจะไม่เพิ่ม stack นะ
อ๋อ โอเคครับ
ง่ายครับผม
อะแล้ว ท่าหนึ่งก็เป็นแบบว่าเก็บ stack ได้เนาะท่าหนึ่งท่าสองเก็บ stack ได้
ใช่ครับ แล้วก็หยานเนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าใช้ skill passive ตีโดนศัตรูหรือว่า monster เนี่ยจะทำการตีไวขึ้นประมาณ60-70%ครับแล้วแต่เลเวลอืม ทำให้เวลาตอนเราจะ combo เนี่ยหรือว่าต้นเกมเนี่ยแนะนำว่าให้ เก็บ stack แล้วก็ตี พยายามเลี้ยง stack passive ตีเร็วแล้วก็ตีศัตรูครับมันจะทำให้เราจ่าย damage ได้เยอะขึ้นไม่ต้องรีบใช้ skill เยอะครับ
แล้ว ulti เป็นไงครับ ulti
ulti เนี่ยจะเป็นการ เปิดเข้าสู่ โหมดเสริมพลังนะครับจะทำให้ skill 1และ skill 2เนี่ย แรงขึ้นครับผมแล้วก็ถ้า ultimate skill เนี่ยถึงขั้นที่ 3หรือว่าเลเวล12นะจะทำให้ตอนนั้นรำง่ายขึ้นมากเลยครับก็คือเราถ้าเราใช้ passive skill เนี่ยเราจะได้ stack passive ฟรีหนึ่งอันเลยก็คือ เราจะรำง่ายขึ้นมากเลยครับ
ก็คือแบบว่าใช้สีเหลืองกับสีฟ้าได้เลยเนาะไม่ต้องเก็บ หลอดขาวก่อนครั้งหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็ ถ้าเป็นเจาะเกราะเนี่ยมันจะเจาะเกราะเพิ่มขึ้นมา40%นะครับแล้วก็แนะนำให้ออกเป็นมุรามาสะด้วยนะมันจะเจาะเกราะ80%เลย
แล้ว ulti นี่มีระยะเวลายังไงครับ
ระยะเวลานี่ก็คือถ้าเรา ใช้ passive ของหยานเนี่ยตีศัตรูตอนที่มี ulti อยู่ใช่ไหมเราจะถ้าเราตีใส่ศัตรูเนี่ยจะเพิ่มระยะเวลาของ ulti เพิ่มขึ้นไปคือ2.5วินะครับแต่ถ้าตี monster เนี่ยจะเพิ่มแค่1วินะ
ก็ตีฮีโร่มันก็จะได้ยืดระยะเวลา ulti ไปอีกเนาะ
ใช่ครับ
ulti ก็คือ knock up อีกฝั่งได้เนาะแล้วมี damage ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วแต่ละเลเวลนี่ แตกต่างกันไหมครับ ulti
ถ้าเป็นเลเวล4เนี่ยเราจะได้แค่เจาะเกราะมาครับผมแต่ถ้าเป็นเลเวล8เนี่ยเราจะทำให้ ulti เราเนี่ยสามารถยืดได้ยืดระยะเวลาได้ครับผมก็คือ ulti เราจะสามารถยืดระยะเวลาได้ครับ
ใช้ซ้ำได้
อืม ใช่ครับแต่ถ้าเป็นเลเวล4มันจะทำไม่ได้ครับมันจะใช้ ulti ได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็หมดเลยครับผม
หมดเลย
ใช่ครับ
โอเค ก็เห็นเขาบอกว่าหยานจะเก่งเวล12เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าอย่างนั้นจะได้ stack มาหนึ่ง stack ครับมันก็เลยเก่งแล้วก็ทำให้รับง่ายขึ้น
ระยะเวลา ulti นานขึ้นเนาะ
ใช่ครับทำให้ได้ใช้
ทำอะไร
passive นานขึ้นเลยครับผม
แล้วส่วนใหญ่นี่เล่นป่าเรามีการเดินเกมยังไงครับ
ถ้าเป็นป่าเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับผมว่าให้เราถ้าเราคิดว่าต้นเกมเราสามารถ fight กับเพื่อนแล้ว fight มังกรได้เราลาดได้เนี่ยให้เราเริ่ม ที่เลนมังกรนะก็คือถ้าสมมติว่ามังกรเกิดบนหรือล่างเนี่ยเราก็ต้องเริ่มเลนมังกรนะเพื่อที่เราจะได้ ฟาร์มมังกรเสร็จแล้วเราก็จะมาฟาร์ม buff ต่อเลยนะครับผมก็คือแบบฟาร์ม buff ต่อได้เลยอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
โอเคก็
แล้วก็ออกของเนี่ยผมแนะนำว่า ถ้าจะออกของมา fight มังกรจริงๆอ่ะเราต้องออกเป็นดาบเป็นมีดฟาร์มก่อนแล้วก็ออกเป็น รองเท้าลด cooldown เลยนะครับเพราะว่า เราจะได้ลด cooldown 15%เลยแล้วพอเรา ไปลงกับ buff ฟ้าอีกก็จะกลายเป็น25 35%แล้วพอเรากด ulti มันก็จะทำให้ครบ40%พอดีนะทำให้เรานั้นรำง่ายขึ้นมากๆตอนต้นเกม
อืม
เพราะว่า ulti ผมเอา Devil Awake มาอยู่แล้วมันจะทำให้ เรานั้นได้ แล้ว cooldown มา
cooldown
ใช่ครับผม
cooldown ไวขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อวันนี้น้องจะเล่นเป็นสายรองเท้าลด cooldown ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ถ้าเราออกพอเราออกเป็น มุรามาสะมาแล้วหรือว่าออกเป็นโอนิอามาแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นรองเท้าอื่นได้เลยครับผมเพราะว่ามันจะทำให้รถ cooldown เรานั้น ถึงอยู่แล้วครับผมก็เลยเปลี่ยนได้
อ่าโอเคครับประมาณนี้เนาะมาถึงฮีโร่ชนะทางแพ้ทางครับหลักๆมีตัวอะไรบ้างครับ
ฮีโร่แพ้ทางก่อนเลยนะครับผมก็คือแพ้ทางเซเนเทียหนักมากเลยครับผมก็คือถ้าเจอเซเนเทียเนี่ยคือเราจะสู้ไม่ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะแพ้ทางตัวละครอย่างเช่นตัวพิวๆครับผมอย่างเช่น ถ้าเป็น late game นี่ก็คือจะเป็นตัวละครเอนดอร์ก็ได้ครับผมมันจับทางค่อนข้างยากแต่ถ้าจับทางได้เนี่ยคือมันจะ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยแก้ทางขนาดนั้นครับ
รับมือได้
ใช่ครับผม ส่วนนาคอสเนี่ยผมมองว่ามัน ถ้าเล่น teamfight จริงๆนาคอสเขามักจะล้วง carry ก่อนนะครับเราโฟกัสนาคอสแค่แบบเราเก็บ stack สีฟ้าไปแล้วเราก็ทุบเขาแล้วเราก็จ่ายซีซีรัวๆเขาก็โดน เราเล่นใน fight ก็ชนะแล้วครับผม
ครับแล้วมีตัวอื่นอีกไหมครับ
ก็จะมีตัวละครที่ค่อนข้างที่จะจับทางได้ยากครับอย่างเช่น ถ้าเราออกเป็นสายโซลิเวอร์เนี่ยเราจะโดนมูลาดค่อนข้างง่ายครับผมมูลาดเขาจะ ค่อนข้างรังแกเราง่ายมากๆครับต้นเกม ส่วนคีล่าก็ เหมือนกันครับผมต้นเกมเขา snowball ค่อนข้างที่จะเก่งครับถ้าเราเล่นต้นเกมไม่ได้คีล่าก็จะประคองต้นเกมแล้วเราก็จะแพ้เลยครับผมสู้ไม่ไหวเลย
อ๋อโอเคแล้ว
ส่วน
ตัว มีอีกไหมครับ
อืม ส่วนโบบารอน meta กับโบบารอนแผ่นนี้ผมรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยแก้ทางขนาดนั้นคือมันค่อนข้างทรงๆอยู่ที่เชิงนะครับว่าใครจะเล่นยังไงครับ
อ๋อโบบารอนวิโรฉลามงี้
ฉลามผมมองว่าต้นเกมเราถ้าเรามีทีมที่หยิบตัวละครแก้ทางมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยเรา ค่อนข้างที่จะ สู้ไหวครับแต่ถ้าตัวกันจริงๆเราค่อนข้างที่จะต้องพึ่งของไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ
อืมก็คือวัดที่ของเนาะโอเคครับแล้วตัวชนะทางมี ตัวอะไรบ้างครับ
จะมีตัวละครที่ เขาชอบที่จะจ่าย skill เรื่อยๆครับอย่างเช่น ตัวละครอย่างเช่นฟอร์เรนอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะถ้าเราหลบดอกเขาได้คือเรา ตัวละครฟอร์เรนก็จะเป็นตัวละครที่
ชนะได้เลยไหม
ไม่ค่อยแก้ทางให้เลยชนะได้เลยครับผมคือแบบมันหลบดอกง่ายครับตัวละครนี้ มันรู้เทคนิคการหลบดอกแล้วก็ ผมมองว่าถ้าเป็นแบบต้นเกมเราเล่นกับเพื่อนเงี้ยฟอร์เรนเขา ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ แล้วก็ชนะตัวละครที่
อ๋อ
ค่อนข้างมี skill หนีน้อยครับ เราสามารถที่จะหยิบมาได้
ขาตายอะไรนี้เนาะแบบว่า หนีเรายากโอเคครับประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีเทคนิคการเล่นอะไรที่จะบอกคนดูไหมครับ
เทคนิคการเล่นอย่างผมแนะนำเลยอย่างหนึ่งก็คือพยายามอย่าให้ stack ด้านล่างหลอดเลือดมันว่างตลอดเวลาครับพยายามใช้ skill ให้มันมี stack ตลอดเวลาครับแต่ถ้าแนะนำจริงๆคือเก็บ stack สี ส้มไว้ตลอดเวลาครับมันจะทำให้เรานั้นสามารถเข้าได้แล้วก็ออกได้ ผิวมากขึ้นครับ
อ่าโอเคครับแล้ว
อืม
จะเข้า fight เนี่ยเราควร skill ไหนก่อนเตรียมตัวยังไงครับแบบพอดีเพื่อนจะ fight เลนกลางเนี่ยเราจะไปเติม
อืม
ทำไงครับ skill อะไรก่อน
เราใช้ skill สองให้เป็น stack สีส้มครับผมแล้วก็เราอ่ะพยายามที่จะ ใช้ skill สองที่เรามีอยู่นะครับก็คือเราใช้ passive ตีธรรมดาไปก่อนครับแล้วก็เข้าถึงตัวแล้วก็ใช้ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองแล้วก็ ulti ครับจะทำให้เรานั้นดิโอเวกคูดมันทำให้ดิโอเวกทำงานครับแล้วเราก็จะสามารถ ลำ combo ตอนเลเวลสี่ได้เลยครับผมก็คือ ชุดหนึ่งก็ carry ก็สามารถที่จะ โดนปิดเราก็สามารถปิดสกอร์ carry ได้เลยครับผม
ก็ส่วนใหญ่จะแบบเน้น stack ส้มเข้าก่อนนะทุกคน ให้แบบตี passive ไปเนาะ
ใช่ครับแล้ว ถ้าเป็นดักพุ่มแล้วเราคิดว่าเขาอ่ะจะเดินมา ค่อนข้างที่จะเดินมาแล้วแบบเขาต้องเข้าพุ่มแน่นอนเราเก็บ stack สีฟ้าไว้ก่อนนะเพราะว่าสีฟ้าเนี่ยถ้าเราแบบ ยกแล้วเราก็สามารถ ulti ต่อได้เลยครับผมมันจ่ายซีซีได้ดีกว่านะถ้าเป็นสาย burst ก็คือสีฟ้ามันจะ burst ได้ค่อนข้างที่จะไวกว่าครับ
อ่าโอเคครับ ประมาณนี้ครับกับ เทคนิคการเล่นนะทุกคน
มันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงครับเพราะว่ามันต้อง
ต้องฝึกเนาะ
ค่อนข้างที่จะเข้าใจครับผมตัวละครนี้พอสมควรครับ
เพราะว่าแบบ skill 2เนี่ยคือใน fight เนี่ยมัน reset บ่อยด้วยนะครับบางทีถ้ามือใหม่อย่างเงี้ยอาจจะโลกรีบกดใช้มันก็ไม่ได้จังหวะของมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม มันต้องตั้งมันแบบมันค่อนข้างที่จะต้องฝึกพอสมควรครับว่าตัวละครนี้มันเล่นยังไงครับแล้วก็ใช้ skill ยังไงให้มีประโยชน์ที่สุดครับในจังหวะนั้น
คือ skill นี่ สีเหลือง2ชุดใช่ไหมครับแล้วก็ตามด้วย
ใช่ครับ
สีฟ้า
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะตีธรรมดาก่อนครับแล้วก็ ใช้ stack สี ฟ้าเก็บไว้แล้วก็คือเรามันค่อนข้างที่จะพูดถ้าแบบพูดเป็นภาษาพูดมันจะพูดยากครับมันต้องแบบโชว์ให้เห็นนะถึงจะ
อ่า มีคลิปนะ
เข้าใจง่ายแล้วมันจะมีประโยชน์ครับผมใช่ครับ
เดี๋ยวให้น้องอัดคลิปมา combo basic ให้ดูก็ได้เนาะ อัดคลิปมาฝึกซ้อมโอเคจะได้เห็นภาพนะครับ
ได้ครับ
ผมจะขึ้นไปให้ท้ายคลิปแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
โอเคก็ key item มี
ครับ
item อะไรบ้างครับ
key item ที่หยานควรที่จะออกนะครับผมก็คือมุรามาสะครับส่วนอันอื่นเนี่ยผม ไม่ fix นะจะออกเป็น damage ล้วนก็ได้แต่ว่าถ้าจะออกเป็น damage ล้วนเนี่ยผมแนะนำว่า The Diminisher นี่ก็มีติดไว้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันเป็น item ที่ค่อนข้างโกงนะใช้ได้ทุกตัวนะครับผมมันแบบ เออใช้ได้ทุกตัวครับ
ก็ ดาบวีคเนาะ item สำหรับ fighter
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอเคเกมนี้ก็จบแล้วนะครับโอเคมีอะไรอยากจะฝากถึงมือใหม่ที่หัดเล่นหยานไหมครับ
อืม ถ้าจะเล่นตัวละคร late game นะผมเราไม่ต้อง เราไม่ต้องอย่าหวังแบบอย่าหวัง damage ต้นเกมมากนะครับเราค่อยๆเล่นไปนะครับผมเราอย่าหวังว่าแบบเออต้นเกมไม่ไหวแล้วแพ้แน่นอนเลยเราไม่อย่าคิดอย่างนั้นนะเพราะว่า ตัวละคร late game ก็คือ late game นะเราต้องรอให้ถึง late game ก่อนแล้วเราจะได้โชว์ประสิทธิภาพของมันนะ
หยานก็ต้องใช้เวลานะทุกคนเวลาเล่นเงี้ยต้องหาฟาร์มหาตัง
ใช่ครับ
ตัวมันจะโหด ช่วง late มากเลยเนาะถ้าแบบผ่านช่วงต้นเกมไปได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
late game ก็สบายแล้วเนาะก็ถึงช่วงสุดท้ายครับให้น้องซีฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ถ้าเป็น TikTok ก็จะเป็น TikTok ชื่อว่า C Now ครับผมเขียนตามชื่อนี้ได้เลยครับผม C Now เดี๋ยวก็ขึ้นมาเลยครับผม
อาจจะเป็นแบบพวกไฮไลท์การเล่นหยานเนาะ
ครับจะสอนเล่นยานนะครับผมทุกอย่างเลยครับที่รู้
โอเคก็ไปติดตามน้องกันได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้องซีมากนะครับที่มาให้ความรู้กับคนดูช่องพี่นะครับครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมสัมภาษณ์เม็ดส้มคนไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Jack it up.